สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมมีแนวทางดีๆครับ ในการไล่ยุงในบ้าน ยุงเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคมาสู่เราเลยครับ หลายโรคมาก อย่างเช่นไข้เลือดออก ตอนนี้หน้าฝนแล้วครับ ยุงจะระบาดมาก โดยเฉพาะยุงลายนะครับ ยุงลายเมื่อมากัดเราแล้วนะครับ จะทำให้เราเป็นไข้เลือดออกนะครับ หรือว่าโรคไข้เลือดออกนั่นเองครับ เมื่อเราเป็นแล้วอาจถึงตายได้ ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จึงมีแนวทางดีๆครับ ในการไล่ยุงลายให้ห่างไกลจากบ้านเรือนของเราได้ และยังสามารถไล่ยุงได้ทุกชนิดด้วยครับ จาก2สิ่งนี้เลยครับ สิ่งแรกคือกาบมะพร้าวครับ สิ่งที่2คือต้นกะเพราหรือใบกะเพรานั่นเองครับสองสิ่งนี้ไล่ยุงในบ้านได้อย่างไร และใช้อย่างไรนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะต้องเตรียมภาชนะที่ไม่ไหม้ไฟนะครับ อย่างเช่น ภาชนะที่เป็นสังกะสี หรือจะเป็นสแตนเลสแบบนี้ก็ได้ครับ และเราใช้เป็นกาบมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไปในนี้เลยครับ ส่วนใบกะเพราไล่ยุงได้อย่างไร ใบกะเพรานะครับ จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเลยครับ จึงสามารถไล่ยุงได้ เราจะนำใบกะเพราแบบนี้ครับ ใช้กับกาบมะพร้าวแบบนี้ใช้อย่างไรครับ ในการไล่ยุง เราจะนำใบกะเพราแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปรวมกันในนี้เลยครับ แต่เราจะต้องจุด กาบมะพร้าวให้เกิดฟันนะครับ นี่ครับ เราจะต้องจุดกาบมะพร้าวให้เกิดฟันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรานำใบกะเพรานะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ นี่ครับหักแบบนี้ก็ได้ครับ และขยี้เลยครับ ขยี้ให้กลิ่นของใบกะเพรานะครับ ออกมา นำไปวางเลยครับ กลิ่นของใบกะเพรานะครับ ยุงจะไม่ชอบมากเลยครับ เมื่อเรานำไปวางตรงไหนนะครับ ภายในบ้านของเรานะครับ แต่ผมจะไม่แนะนำนะครับ ให้ไปวางตามห้องนอนนะครับ ซึ่งห้องนอนจะเป็นที่ที่ปิดนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเราจะนำไปวางตามห้องนั่งเล่นที่โล่งๆนะครับ เพื่อไล่ยุงก็ได้ครับ หรือเราจะนำไปไล่ให้สัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างเช่นวัวควายนะครับ หรือว่าน้องหมานะครับนำไปวางได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ยุงเยอะมากครับ นะสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ยุงจะไปกัดกินเลือดนะครับ นี่ครับ แต่สำหรับคนเรานะครับ เมื่อได้กลิ่นของใบกะเพราแล้วครับ เราก็จะอยากกินข้าวผัดกะเพราเลยครับและกลิ่นของใบกะเพราแบบนี้ไม่สร้างความรำคาญให้เราแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันนะครับ ในการไล่ยุงด้วยใบกะเพรานะครับ เราจะนำไปวางนะครับ เมื่อสัตว์เลี้ยงของเราอยู่ใกล้ๆตรงไหนนะครับ เราก็นำไปวางได้เลยครับ นี่ครับไล่ยุงให้สัตว์เลี้ยงของเราได้ดีมากเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ หรือตามมุมมืดต่างๆ ภายในบ้านเรานะครับ เราก็นำกลิ่นของใบกะเพราไปไล่ยุงได้เลยครับ นี่ครับนำไปวางไว้แบบนี้เลยครับ แต่ผมจะบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นห้องปิดนะครับ ผมไม่แนะนำจะต้องเป็นห้องเปิดโล่งหน่อยนะครับ ตามห้องน้ำนะครับ ยุงก็ชอบมาอาศัยอยู่ เพราะว่ายุงจะมาวางไข่นะครับ ในอ่างน้ำของเรานะครับ เราก็นำภาชนะที่ใส่ใบกะเพรานำไปวางไว้แบบนี้เลยครับ นี่ครับ จะอยู่ได้ประมาณหลายชั่วโมงเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ซึ่งเราใส่กาบมะพร้าวไว้จะค่อยๆไหม้ไฟนะครับ ใบกะเพราของเราก็จะค่อยๆไหม้ลงไปเรื่อยๆหรือว่าแห้งลงไปเรื่อยๆครับส่งกลิ่นไล่ยุงได้ดีมากเลยครับ บริเวณห้องครัวนะครับ ที่เปิดโล่งแบบนี้ เราก็สามารถใช้ใบกะเพรานะครับ ที่เราเผาไฟด้วยกาบมะพร้าวนะครับนำมาวางเพื่อไล่ยุงได้เลยครับ นี่ครับนำมาวางไว้แบบนี้เลยครับ ยุงจะห่างไกลเลยครับ เวลาเรามาทำอาหารนะครับ ภายในห้องครัวนะครับ ยุงก็จะไม่กัดเราด้วยครับ ตามห้องนั่งเล่นที่เปิดโล่งหรือจะเป็นโต๊ะอาหารแบบนี้นะครับ เราก็นำกาบมะพร้าวและใส่ใบกะเพรานะครับ ลงไปแบบนี้เลยครับ เพื่อไล่ยุง และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องนิชัย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับ อย่างวิธีนี้ผมใช้กาบมะพร้าวนะครับ และใบกะเพรานะครับนำมาไล่ยุงภายในบ้าน ให้สัตว์เลี้ยงของเราก็ได้ครับนำมาวางไว้ได้เลยครับ ไล่ยุงได้แต่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อเรานะครับ แต่จะต้องเป็นห้องเปิดโล่งนะครับ วางไว้เลยครับ อยู่ได้หลายชั่วโมงเลยครับ